สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ซอยเพชรบุรี 12 นะครับ 2/2 เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่า บอกว่ามีร้านบะหมี่ดังอยู่ร้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับกำลังนั่งรอกันอยู่นะครับนี่
นี่จะเอาเนื้อสามแค่คันเดียวเนี่ย500ก็500พอแล้ว
ยังไม่เสร็จเนาะ
นี่นะครับ
ใส่ถุงให้10ไว้เลย
บะหมี่ตาต๋องนะครับ นี่ครับ นี่กำลังทำเลยนะครับนี่
ใส่ถุงหนึ่งอ่ะ13ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง13ถุงหนึ่ง10อ่ะเอา13ไว้ก่อน ทั้งหมดของเขา33อ่ะ
กินตรงนี้ทางหนึ่ง
นี่นะครับ บะหมี่ตาต๋องนะครับ นี่นะครับคิวยาวนะครับต้องต่อคิวนะครับ ข้างในก็มีนะครับนั่งรอกันอยู่ พิเศษ จัมโบ้60 บาทนะครับ
ตรงนี้กินตรงนี้ ชามหนึ่ง
ผัดพิเศษอีก3 ชามพ่อ เฮ้ย
นี่ครับ
สองชามสองชาม พิเศษผัดอีก2 ชาม ทานที่ร้านจัมโบ้ไม่ผักหนึ่งเอ้ย อะไรวะ ผมขอพิเศษห่อหนึ่งชามหนึ่ง
พิเศษของผัดห่อครบแล้ว23
แต่ว่า ความเข้าใจครับ คือ เราเตรียมพร้อมรอเขามา แต่ทีนี้ถ้าเมื่อเขายังไม่มาเราทำไม่ทันเราอันไหน ดึงขายได้ขายก่อน พอเข้าใจคำนี้นะแต่อย่าให้เขาขาดเยอะมากถ้าขาดเยอะเข้ามาแล้วก็เอาไม่อยู่
คนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับ
ไปเบอร์25 ขาดอะไร
ใคร แวะมาชมมาชิมกันได้นะครับ
บะหมี่อย่างเดียว
บะหมี่ตาต๋องนะครับ
มีแม่เอาเกี๊ยวเหรอ
ไม่เอาพวกนี้เอาเกี๊ยว
บะหมี่จัมโบ้เจ้าดังนะครับ เนี่ยคนเยอะนะครับต่อคิวกันนะครับ
เดี๋ยวแม่เอาเกี๊ยว
24
ต้องเขียน
เกี๊ยวเอาเกี๊ยวให้ต้องขาดทุกจัดเลยเพราะว่าผมจะได้ทำกัน
ใบต้องรับใบคิวนะครับ
ไม่
ทุก
เนี่ย
24ก่อน24มาก่อน
บะหมี่ตาต๋องนะครับ
ของคุณเอาเกี๊ยวได้ไหม
โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ